จัง จัง
อัน ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมาแต่ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใจง่วงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ไปเรียน ไหนกบกบอยู่ไหนชี้ที่กบกบอ๋อกบอยู่ไหนไหนหนอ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 นอยู่ไหนลูกหนอนโอ้เก่งจังเลยไหนไหนเข้จระเข้ จระเข้ไหนนี่เข้ อันนี้เข้อันนี้อะไรอันนี้อะไร อันนี้อะไร จางจางจางน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันแต่ตัวไม่เบาจมูกยาวๆหรือกว่างวงมีเขี้ยวแต่งวงหรือกว่างามีหูมีตา หางยาว